แล้วทำไมวันนี้มาตรวจสอบทำไมถึงไม่รู้ว่าวันไหนได้ตังค์ฮะ ขีดถูกสีเหลืองเนี่ยพี่ คุณนะ
สถานะขีดถูกสีเหลืองเตรียมเฮ พร้อมจ่ายเงินวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากมีประชาชนท่านหนึ่งโวยรัฐบาล เพราะเงินมันไม่เข้าเสียที โดยเรามีคลิปบางช่วงบางตอนมาให้ทุกท่านได้ดูกันครับ และสถานะสีเหลืองนั้นภายใน สาม วันต่อจากนี้เตรียมเช็คสถานะได้เลย เนื้อหาข่าวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาเตรียมรับฟังกันได้เลยครับ หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับรัฐบาล และนโยบายต่างๆ ทั้งชาวนา คนทำงานทั่วไป หรือคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง โปรดกดติดตามและกดกระดิ่งของช่องนำโชคนิวได้เลยนะครับ สำหรับสถานะขีดถูกสีเหลืองที่รอแก้ไขเลขบัญชีแต่มันไม่โอนเงินสักที เราต้องทำยังไง เพราะคลังแจ้งว่าจะโอนตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายน ให้รอรอบโอนครั้งที่สอง แต่ยังไม่โอนเงิน โดยผ่านมารอบ สาม สี่ ห้า และ หก แล้วก็ยังไม่โอนเงิน และสถานะนี้มีเยอะซะด้วย จึงมีประชาชนท่านหนึ่งเรียกร้องทางกระทรวงการคลัง ถือว่าเป็นกระบอกเสียงสำคัญเลยนะครับ เพราะทางกระทรวงการคลังได้เล็งเห็นแล้ว และรับปากว่าจะโอนทันทีภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมให้ครบทุกคน สำหรับสถานะที่ตกค้างและสถานะอื่นๆ ถ้าหากยังมีตกค้างอยู่จริงๆ ก็จะจ่ายให้ครบภายใน สิบเก้า พฤษภาคม เพราะกำหนดปกติแล้วเป็นวันอังคาร แต่เนื่องจากมีคนไปเรียกร้องจึงต้องจ่ายเงินให้เร็วขึ้นหน่อยนั่นเองนะครับ เรามาลองฟังเนื้อหาของคลิปนี้กันได้เลยครับ
แล้วทำไมวันนี้มาตรวจสอบทำไมถึงไม่รู้ว่าวันไหนได้ตังค์ฮะ ขีดถูกสีเหลืองเนี่ยพี่ คุณนะ อ่านี่นะคุณสัมภาษณ์เลยนะ ขีดถูกสีเหลือง ขีดถูกสีเหลืองตั้งแต่วันที่เก้า ที่เก้าเมษายน ผมดูเขาบอกว่าเขาจะโอนวันที่ยี่สิบสอง ผมก็รอวันที่ยี่สิบสองเขาก็ยังไม่โอนตังค์ให้ผม วันที่ยี่สิบเก้า ผมก็รออีกเขาก็ไม่ให้ผมอีก เขาบอกว่าเดี๋ยวอังคารที่ห้าเขาจะให้ เขาก็ไม่ให้อีก เขาบอกว่าโอนทุกวันอังคาร วันนี้อังคารที่สิบสอง คุณก็ไม่ให้ผมอีก แล้วคุณบอกว่าวันที่สิบห้านี้ จะให้ทุกคนในจุดที่สิบสามล้านคนก่อน ที่ผ่านเกณฑ์ ถ้าถ้าผมไม่ได้วันนี้ ผมก็จะต้องเลยไปอีกถึงวันที่ยี่สิบสอง แล้ว อย่างนี้คุณว่า เขาออกมาประกาศทำไม ว่าวันนี้ วันที่ยี่สิบสองวันอังคารเนี่ยจะได้ เขาบอกรอบแรกก็จะได้รอบสองก็จะได้รอบสามก็จะได้แต่ผมรอบที่สี่แล้วเนี่ยผมยังไม่ได้เลย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ นี่คุณดูนะ
ที่ลงทะเบียนไปเมื่อไหร่คะ
ผมลงทะเบียนไปวันที่ยี่สิบเก้า
สถานะมันขึ้นอะไรคะ
สถานะมันจะขึ้นวงกลมและขีดถูกสีเหลืองนะ